โอ้ยโดนโดน หลังสุดออกไปแล้วใช่ป่ะพี่ต้น ฝั่งซ้ายอ่ะ
ครับโดนครับโดนครับ มีเพื่อนโดนแล้วนะระวังนะ ออกใต้บ้านออกคู่นะครับใต้บ้านออกคู่ โดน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 ใต้บ้านโดน ลองครับซ้ายขวาดูให้ดีนะครับ ขยับได้ขยับ ช่วยเพื่อนหน่อยด้านหลังโดนโดนหลังบ้านกลางโดน
ไปโดนปืนโดนปืน
โดนปืนครับ โอ้ปากกระบอกปืนไปอ่ะก็โดน
โอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยยิงข้างเดียวกันเองไหมอ่ะ อ๋อใช่เหรอใช่เหรอ
โอ้แม่งเอ้ยล้อมรอบเลยลุกไปปืนชาวบ้านถึงว่า
พร้อมพร้อม
กลัวเนี่ย
สาม สองหนึ่ง
โอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยหน้าโตมาดูดิแม่งเดี๋ยวตะปูนแล้วเนี่ย
โอ้ย โดนโดนโดน
เดินแล้ว
จูเดสตุ้ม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  โอ้ ต่อต่อไปเลย